1 0
เอาเลยเด้อ
ฮะ
10 ล้าน
ป้าโธ่
จดจำไว้ให้ดีวันที่ 1เลขออก
วันที่ 1เลขออก โอ้ เอาเป็นยังไง
ต่อมาก็มาเอาอีกเลยวันนี้มาเอา
ต่องวดเลย โอ้ เอาพี่น้อง เนาะปู่ฤาษี อดบ่ไหว
บักคักแล้วนี่
ศูนย์แห้งแล้วพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาจอ27พี่น้อง27 727ออก2772พี่น้อง หรือว่าออก77ล่ะพี่น้องเนาะล่างออก77ให้727พี่น้อง
กลางคืนยังมาเตือนอีกว่า ยังบอกว่ามันยาวจำได้ยาวได้บอกจำได้แล้วยาว
7727พี่น้องเพิ่นว่า เอาซ้ำบ่ดำพี่น้อง ซ้ำบ่ดำ987ครับผม สามตัวแตกอีกพี่น้อง เบิ่งดู987เอามื้อนี้ รอติดตามไปพร้อมๆกันสำหรับแนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกครับผม
จะซื้อเลขหมดเนี่ย
โอ้โต
ตูดสนด
โอ้นั่นน่ะ
โอ้
เป็น
เอางวดนี้ที่ตู้สนุดใส่เลย ป๊าดโต
นี่ของแท้เลย
เอาพี่น้องเอ้ย
ไม่เป็นไรต้องชื่อพ่ออยู่นั่นถูกต้องแล้ว
งวดนี้ปู่ฤาษีว่า
ตูด
ตูดสนวดใส่เลย เลขสามตัวนี่พี่น้องเลขที่ว่าจะให้ต้องไปนี่เด้อพี่น้องเด้อ
สนดอีหลีนี่แท้
ตูดสนวดใส่เลยพี่น้อง
แท้ๆนี่
นั่นมัน
เอา อันนี้เสียไป ตูดใส่ก่อน เอาเงินมาหมุน
ใครหมด
โอ้
ก่อนหมูได้บ่ปูนี่
ก่อนเด้
ป้าไปตูดไปก่อนเลยบ่
ไม่
ตูดไปก่อน
มาเขามาเย็นนี่ก็จะเอายกที่ดินนี่แปลงนี่ประกันเอาเลย
โอ้
ตีใส่กันเลย
ป้าโทษป้าโทษ เอา
ไอ้ดอกบาทนี่เนาะ
งวดนี้กดรอเลยพี่น้องกดรอเลย ปู่ฤาษีกล้าประกันเลย จะเอาที่ดินเนาะ ตูดใส่กันเลย
ตูดใส่กันเลย
เอาเงินออกมาจัดเต็มเลยคนวางงวดนี้ ได้คักแล้วว่าสั้นพี่น้อง ได้คักแล้ว พุ่มเพิ่น
ได้เมื่อคืนนี่นะ
เพิ่นมาให้โอ้ย บอกว่ามหาเฮงมาด่วนเลยว่าซั่นเด้ มาด่วนเลย
วันนี้วันอะไร
มาด่วนเลย
วันต่อเลยแล้ว
วันต่อนะมันเป็นวัน
ที่สอง
พฤหัส
พฤหัสเลยแล้วต่อกันเลย
วันพฤหัสเลขจะออกวันพฤหัสอีก
โอ้
เออเขาว่าแม่นบ่แม่น
ยังไม่ได้ดูเลยนะพ่อเนี่ย
เอา
เลขก็จะออกวันพฤหัสอีก
คักคักบ่คักพี่น้อง
จะคักบ่คัก
ตูดใส่เลยใช่ไหมพ่อ
นี่
นั่นเลย
ฮะ
เอกสารไว้พร้อมเลย
โอ้ พร้อมเลย
เซ็นชื่อว่าสำเนาถูกต้องก็ลงชื่อลงนาม
อ้าวพร้อมเลยพร้อมเลยงวดนี้พี่น้องพร้อมตูดสนวดใส่
มันกระดาษเปล่าด้วยนี่
เออ สิเป็นตัวไหนกดรอไว้พี่น้อง โอ้กดรอไว้เลย
เพิ่นให้ไปหานี่แหละแต่ว่าได้ลอตเตอรี่เพิ่นว่าพิมพ์มาอะไรนะปู่ เขาพิมพ์มาแล้ว
127ไปหาแล้วมันบ่ได้
ไปได้ใบเดียว
ไปเห็นว่าเอ้าทางร้านเขาก็บอกเหลือใบเดียวนี่แหละเหลือแต่27เอ้ามันก็ใกล้เคียงกันอยู่
อ๋อ
หา727
เอา
นี่แหละพี่น้อง
แต่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นน่ะหรือไม่งั้นมันก็จะเป็น772หรือ277ก็ว่าอยู่
โอ้ครับผม
ยาวๆเลย
ให้โดดยาว ใช่ไหม
ครับ
โดดยาวๆนี่นะ
พี่น้อง
หลักฐานเก่า
77แต่เห็นว่ามีแค่นั้นวันนั้น
บ่ได้มาโม้ตอนออกแล้ว
ไม่ได้แม่นหลังออก
แต่ว่าไม่ผิดหวังแล้ววันนี้มาแล้วนะปู่
อ้าว
อ้าวพี่น้อง
ถ้าบ่มีเงินให้ก็เอาที่มหาเฮงก่อนด้วยสัก10,000
คือชุดนี้คือจะตูดสนวดใส่เลย
ตูดสนวดแล้ว
แสดงว่ามั่นใจมาก
โอ้ยิ่งกว่าหลายรอบเอาเขียนวันที่จะออกเนอะเขียนข้างหัวก่อนหัวข่าวก่อน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาแล้ว
จะเขียนยังไงพี่น้อง
อืม
เป็นอย่างเนาะบาทนี่เนาะ เป็นจังซั่นนะพี่น้อง
อืม
ยังว่าสี่ลูกน้ำเนาะลงน้ำคุณบ่
โอ้ อันนี้10
เต้นลงบนน้ำ
โอ้ลงล่าง10 ไม่อย่างนั้น
นี่ยังระบาดสุดท้ายนี่ปู่
วันสุดท้ายที่บ่
วางสั่นเนาะบาดนี่เดี๋ยวคือไปซี่ลงน้ำเนาะบาดนี่
1 0 โดด 1
โดดไปใช้ระบาด โดดหนึ่ง
1
โดดหนึ่ง
0โดดหนึ่งมาสั่นพี่น้อง มาโดดใส่เนาะบาดนี่เนาะ
ปูเอ้ยปูเอ้ย
เฮ้
โดดยังไงกูปู
เฮ้ ว่าไม่ดูปูจังไหนเกาะจังไหนเกาะ
1 0 โดดหนึ่ง
เออ10โดดหนึ่งว่าสั่นพี่น้อง โอ้ มีอย่างนอกบาท101นี่บ่ปู
ได้บ่ บ่คือแม่นสั่นหัวเลยพี่น้องสั่นหัว
มีอย่างเนาะบาทนี่เนาะปูเอ้ย
นี่สิมาโดดเนาะโดดจังใดนี่
โดดหนึ่งจังไดอีกเนาะบาทนี่ ฮะหนึ่งโดดโดดจังสิบ่
เออ
ฮะ
หนึ่งโดดโดด
1 0
เออ
โดดหนึ่ง
เออ
แลนหนึ่งบ่เนาะบัดเนาะ
เออ
โอ้
แลนพี่น้อง
เออ โอ้
ตัวเดียวตัวเดียวมันที่เนี่ยมันฟันเจ็ดดิ
อ่ะ
มันที่เนี่ยฟันเจ็ด
งวดที่ผ่านมาฟัน7ออก77ออกทั้ง78
พูดว่ายาวเจ็ดก็ยังบ่ฟังอีกก็เลยต้องมาว่าโดดเอา
โอ้โดดหนึ่ง
พี่น้อง
โอ้โห
หนึ่งพี่น้องหนึ่งมาเอ้า
เอาหนึ่งมาพี่น้อง
โดดไปเลยพี่น้อง
งวดนี้ชุดตูดสนดพี่น้อง
เออของแท้ดินี่
ของแท้ ตูดสนดใส่เลยพี่น้องเพิ่นว่า เนาะ10
โอ้ยโดดหนึ่งพี่น้องโดดหนึ่ง
โอ้
โดดหนึ่งได้แท้บ่ปู พี่น้อง
ว่าเจ็ดยาวก็บอกเข้าใจ
เนียนอีหลีแหละปูยาวอยู่ผู้เดียวอยู่นั่นเจ็ด
เอาโดดแล้วก็แล่นวิ่งอันเดียวกันนั่นน่ะ
โดดไปเลยบาดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ชุดตูดนี่เนาะคือคักแท้เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้เอาพี่น้องเอ้ย พิจารณา
ง่ายคักกว่าเก่า ง่ายกว่า27นั่นนะ
ลากจนเมื่อยเนาะปู
โอ้
ออกวันที่16ตุลานี่บ่ปูนี่ โดดหนึ่งนี่ โทษปัดโทษปัดโทษ เนี่ยปู่มีหยังอยู่ข้างหน้าอีกอยู่บ่ อืม อย่ากระพริบตา ตัวใดสิมีโชคเนี่ย ต้องห้ามเลื่อนผ่าน ต้องดูให้จบ คือลางคนอาจจะบ่เห็นบ่ช่วงท้ายๆนะ คาแต่เลื่อน บ่ได้ฟังปู่เว้า ดูให้จบ เป็นจั่งใดอีกล่ะปู่ กำลังนับมืออยู่พี่น้อง เช็คก่อน
ก่อน 3 วัน ก่อน 3 วัน
ก่อนเพิ่นหมุนอยู่บ่ปู่
เออ ก่อนที่เขาจะหมุน
ก่อน 3 วัน
3 วัน จึงจะบอกสามโตคักคัก
โอ้
คักคัก
อันนี้เอาไปสอง
มื้อนี้ให้สอง
10
โดด
โดดไว้ซะก่อนละหนึ่ง
โอ้
ตั้งหลักไว้ก่อนหนึ่งนั่น แต่ยังบ่บอกเลขต่อไป
โอ้ มันจะมีต่อไปอีก
มีได้เลขสามตัวเนาะ
ป๊าด
ต้องเอาหลักมันไว้หนึ่งก่อน
เออ
หนึ่งคือเก่า
คือยืนไว้แล้วนะปู่
เออ โดดลงไปแล้ว ยืนไว้ละ ก็เหมือนอย่างเจ็ดนะมันยืนไว้ละ
เออ โอ้ พี่น้องเอ้ย โดดไว้แล้วหนึ่ง พี่น้องเอ้ย
ก่อนเขาจะเปิดไฮโลเขา เราก็จะให้ก่อนอีก 3 วัน ก่อน 3 วัน
ก่อน 3 มื้อ
ตรงวันอะไรก็นับเอาเองเนอะ
นับเอาเด้อ เอฟซีเด้อ นับเอาเด้อ เอฟซี คอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์ไว้
ก่อนเลขออก 3 วัน เราจะให้สามตัวข้างบน
เป้งๆ นะปู่
เป้งๆ แต่ว่ายืนไว้ละหนึ่ง
อืม
ถ้าเป็นนามอันเดียวกันนี่ก็ประกันบ่ได้เนอะ เออ เออ อู้ ส่ำนี่ก็เอาตัวเก่าอันเนี้ยเนาะมาให้กัน เออ อันนี้ก็พูดเกริ่นๆ ไว้ แต่ว่าอีกต่อจากเลขหนึ่งที่โดดไว้ยืนไว้นั่น
ครับ
มันยังมาบ่ถึงว่างั้น
โอ้
กำลังกลิ้งมาคือกันอีก
โอ้ อันนั้นบ่กลิ้งแล้วมันมาทางเทิงเนาะ
โอ้
มันต้องกลิ้งมา
โอ้ย เรากลิ้งบ่ได้แล้วอันนั้น
โอ้ฟังดีๆ
อันนี้มันมา
เด้อพี่น้องเด้อ ฟังดีๆ อันนี้กลิ้งมา เทิงๆ กลิ้งบ่ได้
บ่ได้
เอา ตามนั่นละพี่น้องเนาะเพราะว่าเหลืออีก3 วันก่อน หวยออก
ก่อนหวยออก
ตั้งจะมาตามให้3 ตัว
อืม
เนาะ
3 ตัวบ่ต้องขยับเขยื่อนเลย
โอ้เอาอยู่อิงติ่งเลยบ่ปู
แล้วก็บ่ต้องให้กลับ
โอ
อืม้
ประกันบ่ให้กลับ อันนี้ก็บ่ต้องกลับนี่
โอ้โต ฮะ
อันนี้ก็บ่ต้องกลับ
โอ้ ป้าโทษพี่น้อง ไม่ต้องกลับครับผม
อืม
ตัวนี้ด่วนเลย เนาะ ตูดสนวดใส่สุดตูดสนวดใส่พี่น้องเขียนใส่ใบสนวดเลย
อืม
เนาะ อ้าว10
โดดหนึ่ง
โดด1พี่น้อง เนาะ เป็นจังไดเป็นจังได
เอา
อ้าว
3 ตัวบนรออีกสัก
อ่ะ
ก่อนเลขออก3 เวน3 วัน
ครับ
3 คืน จึงจะมาบอก
ครับผม
ทีนี้บ่ได้มาข้างล่างอย่างนี้นะนี่
โอ้
บ่ได้มาข้างล่าง บ่ได้บอกหวยเนอะ
เออ
ว่าข้างล่างคือมันมาต่ำ
โอ้
มาต่ำ อีกรอบหนึ่งเขาว่าจะลอยมาเลย
โอ้จะลอยมาบาดนี่ ตัวนี้กิ่งมา
อันนี้กิ่งมาเลย แต่จักกิ่งมาจากไสเห็นดู
มาเลยแม่
นี่แหละ
1 0
เอาเลยเนอะ
เฮ้
10 ล้าน
ป้าโธ่
เอาตัวไหนก็ปูเฮ็ดไม่รู้ตัว ลูกหลานมึงบ่ทันไหม
ถูกสนด
เฮ้ตัวไหนตู้สนุดเฮ้
ไปแล้วพี่น้อง
บ่ทันเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ตูด
พ่อยก
ยกไว้ก่อนกันนะพ่อ
ลองดูสิบาทนี้เป็นจังไดบาทนี้พี่น้องเอ้ย
ตัวงอบ่งองบ่แง่งมันนี่
เอาตัวอันนี้ของแท้เลยนะปู
อ้าว
บ่หลายคู่แล้วมั้งนี่
10โดด1พี่น้อง
10โดดหนึ่งแล้วมาหาเฮง
โฉนดที่ดินเป็นประกัน10 ล้านว่าสั่นพี่น้องยินว่าจะสั่นเด้อ อ้าวแขนเป็นแขนพี่น้องเอ้ย แขนเป็นแขนแขนเป็นแขนงวดนี้16 ตุลาพี่น้องเนาะได้2 ตัวไปก่อน รออีกก่อน3 วันหวยออก ค่อยรอติดตาม3 ตัวตรงๆบ่ต้องกลับพร้อมพี่น้อง โอ้แขนเป็นแขน